ก็จนที่เอาไอ้ฮัดมันมันเงือกสักสักเลย
เดี๋ยวเอาขึ้นก่อน โอ้ย <laughs> จะล้มเลย
กลับที่ตะนนู่นเลย อันนู้นเองจี้มาปกปัดมือตาเองแม่มือเรา
โอเค
ลงตามคำงมเนาะ อันนี้จะเนย
อ้าวได้แล้วเที่ยวที่สาม
เออคณะคิวที่สามเดินแหกเนี่ยเลยนอระบัง
อืม ให้เลย
เยี่ยเยี่ยสุก็ได้จุดเจ็ดโน
เออ
มึงจอกที่บ้านระบองเนี่ยเจียบแน่นมึง
โอ้ยใหญ่มากเลยปอด
เออนี่แหกเลยบัง นี่ เออ
โอ้ย
ที่มือมาเจียอาพับติดเฮ้ย
โอ้ย
เน่านี่แหกบังเอ้ย
โอ้โหใหญ่มากเลยปอดเดี๋ยวก่อนใช่ไหม
อ่ะ
อ๋อ
อยู่เจงเลื่อนเจนลือเจนกรมสันบังโอ้บังเอ้ยเยี่ยมมัดบานมัดเฮ้ย
เดี๋ยวบางสิมันจะเสียหมดสิ
เตะอยู่เจงสันกบาล
อ๋อเหรออ๋อนี่กระเป๋าเรีย
จ้า
ก็แยก
มึงจอกคือบางเองคือจะยอมมือบ้านน่ะ
อืมอาจารย์
อ่านี่เดี๋ยวมึงชบในกนมาจึงหินตีด ชบปบปับจักนี่ควักการเจนตลอดชีวิต
ใช่
เยอะ เข้าใจตังเงี้ยรวยเอ้ยโรซี่สามดบเนจักเชอเชอจักเน
อืม ตึงข้างนี้น้ำ
นี่จักเก
น้ำไหลแรงมากเลยเนาะ
โอ้ยละเมยลัง
อืมที่สตึง
นี่เนลัง เดิมมันตู้จะตายเอ้ย
อืม
บางเธอจะน่าเจ๊
ทุ่มนะ
อาริจิงกอมสยุ่มแหกอยู่เนาะแหกตัวก็ได้เออแหกตัวก็ได้เจ็ดตะนี่
อืม เออ ให้จกโอ้นี่ไงมานี่มา
นี่แหกอยู่เลยเจ็ด
อืมเนื้อสวยมากเลย
มีแต่ตะเนิบ นี่เหนียวเฮ้ยจีใบ
อืม
เจียวะอยู่ตัวชั้นเต้า
นี่เนาะ
เฮ็ดมาเจียลมัน
เอาไปรอบหนึ่งก่อนเนาะ
เอออยู่ตัวสั้น
สี่ก่อน มีเสียงไก่ขันด้วยป่ะ โอ้ยคนน้อยห่าง
โอ้โหโห โอ้ยนี่เจีย โอ้ บังเอ้ยเออ เออมาเจียล
อืม
มาเมิมก็ละเจียลเฮ้ย
อืม
นี่นมาเมิมติดมาเมิมเป็นเจียลมัดเจีย
เออเนาะเฮ้อ
เฮ้อบุญเจียลละมันได้ละ
เดี๋ยวดอนให้
เออบันบุญเจียลเฮ้ยเงือบโจล อืม อืม เออ
กลอยท่านผู้ชมจ๋า กลอยแท้ๆจากธรรมชาติเลยเนี่ย
เออ ច្រើនច្រើនឆ្នាំច្រើនហើយយកឡើងទៅជុំក៏ជាមាត់ បរៈ
อ๋อ พอเบียร์แค่นี้ก็มัดติดมันนะ
เออวิทยาโจล
อืม
มัดติดคือจีบ้านซี่
อันนี้
บางเลยตะเนิบ
ดูสิ
เอ้ยบางเลยจะงันครั้งเนาะไม่สะตุยเนาะ นี่ให้เฮากระดูตะเนิบ เยียควายเวียดเทียบจ้า มันเจ๊กโอ้มันเฮกเจ๊กก็ตะเพียนอ
อืม
เอ้ยบางเอ้ยบาง เฮ้ยนางเงบมันโจลแบบนี้
อันนี้พระท่านตาไม่มีคนขุดไป
เรียกเยีย
มันก็เสียหมดเนาะ
จ่าไปเสียก็ชนะกร้อยมันหมื่นหมื่นเต ต้องต้องอดชับจี
อ๋อ อ๋อ
แต่มันเมื่อวิกเยียนก็ตาเดิมหรือตาตีโมจุโรថ្មី
อืม อ๋อ
បងងើយទុះស្អាតទៅណោះ
อืม ได้ไหม
តែនេះមាត់សុดท้ายกีประมาณมือมามือ
สุดท้ายป่ะ เกือบมือมัน
บูนบางเอ้ยสุดท้ายกีบูน
บูน
เออเน่
โอ้ยเน่
นี่สุดท้าย
สวยงามมากเลย เราจะจับท่านเจลบันทึกปุ๊บ
เนาะ บางเอ็นจับกันยิงปัดกวนกันบ้าง
ตอนจอ
ลูกกวนเอาจีกัน
อืม
ไปไปกินเอากระโปงกระปุยวิ่งไปเคยบาปที
อืมอันนี้หลังจากที่เราขุดเอาเอาหัวมันแล้วเนาะเราก็ต้อง
จ้าสไนก็ถม
ถมมันถมให้
ถม ถมอ้อยเกิดวิ่งตีติ๊ก
อืม
เพลงโมยก็มือมตี มือมติ๊ก
อืม
เวลาจำดุกเองที่ดุกเองที่ตราก็อ้อยมาจำอยู่ตรอยบาง
เออ
จมมันที่เต มันได้เฮียนตโรชายเตคลาด
อืม
เอิงวิ่งมันเตเด้อบัดโกนบัดเจ้า
ไม่เห็น
อืมตบปีดบปีดังได้
มาเหยียบ
นู่เยี่ยมมาถึงบัง
อืม
เฮ้ย เกิดเกิดเด้อเมื่อเปรได้ឆ្នាំភ្នែក
ก็อยู่แล้วแหละ
រួចណាស់នេះ
มันได้
ឡើងគូឡើងទៅ អត់ មិនមែន ទេវានៅកើតគូចេះ
พิจารณามือกัน อ๋อ
ក្រួចវាថានៅហ្វេតហ្វេតគុតគូគូណោះ
อืม
នៅជិបគ្នាកូនមីកូនមីប៉ុណ្ណោះហើយ
อ๋อ
វាមានកើតพื้นផាក់ទេវានៅកើតគូគូ
อ๋อ
ทางบางเองก็ក្រួចលើយកមកបានហើយចង់បានមានប្រាំរយទាំងអស់
ได้แล้วท่านผู้ชม
ពីរបីប្រាំប្រហែលប្រហែលជាលម៉ាញ់បួនជាល
เออ
អឺ ម៉ាត់ ហើយ
ล้างหม้อไปจอ
ដេញក៏ម៉ាត់ហើយដេញអុយគេក្តកអញ្ចេះនោះខ្លាចពោះខ្លាចអុយខ្លះ
ไอ้เจโรเคยหนอแม่นนะ
នោះក៏ដើររោចុះហើយបង អូ អូ ខ្លាចពោះខ្លាច
ตอนหน้ามืดว่ะพอเดี๋ยวก่อนนั่งพัก
បងឯង
ตอนนั่งพักก่อนหน้ามืดเลยว่ะ
អាណូ
ฮะ
ជើបយើងក៏លើដាក់ជើងក្របត់ដៃចូល
สั้นๆหน้ามืดนิดหน่อยท่านผู้ชมเดี๋ยวที่เบาๆ
ក៏លើ យើងក៏លើណាមិនរួចទេតមងទេតម៉ាងត្រពុចុះក្រមឡើងលើចេះ
สั้นๆ
អឺ អើយបងអើយអ៊ីលដៃអ៊ីលជូអ៊ីល ចំណាប់ចំណយថ្មី ពីធំជាក្របួនលើណោវើ
เออแม่นนะ
ដកទុំម្ដងហើយពីរូ
แม่นโอ้โห
ចាណែហក់ទៅរបងឯង
ฉันฉันลองทำทำได้ขึ้นนะ
អឺអើឧបករណ៍យើង បងឯងនេះនំនេកបងឯង
นะบาเต้มาซีเต้กับเธอใช่ไหม โอ้โห
នេះទឹកផឹកម៉ែណាទឹកផឹក
หนึ่ง
ណដែលផឹកសិនក៏ដាច់ខ្យល់ហើយ
ครับท่านผู้ชมนี่ไงได้แล้วสมใจอยากแล้วนี่กลอยโอ้โห
យកប៉ុណ្ណេះហើយថ្ងៃនេះ
เอาอันนี้เอาเท่านี้เราไม่เช้าเอาไปแล้ว
យកទៅហើយ
เออ เอาไปแล้วสองถุงไม่เช้าไหมนะ
អឺយកទៅហើយស្នេះងប់
อืม
យកទៅច្រើនចិត្តនឹងជន់កអោ
เออก็ต้องเอาไปพอกำลังที่เราอัน
អឺ
อัน
ស្អែកគេចិត្តឲ្យរួចអស់ស្អែកមួយកមួទៀត
โอ้ยเฮ้ยมันหมดแล้วไม่ใช่แล้ว ตรวันตราที่ใส่มวย
មានល ទេ
นั่นนงจวนผางนำคนอื่นไปด้วยก็ได้นี่
នេះស្នោះវាណោះ
อืมเอามัดก่อน
អុយនេះទៅ
อืม อืม
តាមវាធៀបគ្នា
ต้องผูกติดกันเลยนะ
ចាមើលធ្លាក់ធ្លាក់មានតាំងម៉ាត់
อืม
អឺមកគិត នេះ ជាចាំជិបគ្នាមើលធ្លាក់ធ្លាក់ទាំងអស់
คู่กัน โอเคเดี๋ยวเราจะได้กลับบ้านกันผู้ท่านผู้ชม
តែស្មាននៅវត្តថៃថៃហងទៅទៅមើលតែគេថៃទូថា
อืม
មែនណា
ใช่
ថៃទូ
ก็บุรีมานางก็บุรีเมืองมานาง
មែន
เออให้จับกลอยบาง
ហ៎
จับไอ้บางจับอันนี้บางรุ่น
បងឯងនឹងវិញម្ដង
เออ
សិនចាំដាក់ទីកូនឲ្យល្អសិនអា
ครับเจ๊
ចាប់ទៅអឺដែល
ก็หนักเหมือนกันนะ
អូធ្ងន់ណាស់ហើយបងមួយថ្ងៃពីរបីនោះហាប់ងឹប
ใช่ไงแต่น้อยน้อยเฮ้ยเลย
អឺ
ไปจำบางนง
អោរុញមករុញទៅអូធ្ងន់ណាស់អឺ
จัง
ស្នេះឲ្យយើងរុញតាមអូនេះយើងរុញតាមយើងកាយតាមអឺ អ่ะ
โอ้ย
រុញទៅអឺហើយស្នោះណ
นะ
ស្នោះតើរុញចេះយ៉ាអុយយ៉ាប្លែហើយស្នោះណ
เออ
អឺបងអញអារត់សៃគីកណអ
ก็มือจะได้
ឺ ចុះត្រេះហើយ
แม่นไอ้เต้นนอกมือเคยมือมือมือไหนแน่
អឺ
มือบางไหนเนาะ
អឺមើលហើយអើរុញទៅរុញឡើងរុញឡើង
ยากเลย
អឺ
กว่าจะได้กินให้ง่ายๆเลยเนาะ
អឺរុញល្អដើប្រកាត់មុខគឺអារាងពោរួចកញ្ចាស់ដេកគ្នាអារានពោរណា
โตมาเนาะ
អារានពោរណាចង់ថៃធ្វើដេកចាប់យើងហើយមើលក្តីអើមើលមកអូឡើងរួចណាមីបងអូកេងណអឺឡើងច្រាំងចោតរួចតើហូកេងកេងអូកេងតើ
เหนื่อยมากเลย
អូយអូយសុំ <laughs> ពីនឹងលេះក្លាងហើយ
วัวมาเนาะ
ចាមកក្បាលរហូតបាន ថ្ងៃក្រោយសិនចាថ្ងៃក្រោយ សិនបាន ល្វើយអឺ
หอบเลย อ้าว วัว
អីពុជមកអើតមើលពី ចង់ចូលលេងពីចង់ចូលគ្រឿងណោះ
เนาะ <laughs> ไป
ចា
เองก็จัดแจง
ចា
ใส่รถเนาะ
ចាអូ
อืม
ហៅពីភ្លៀងទៅផ្ទះយើងវិញ
เออ
មកវើយពងភ្លៀងយើងទៅផ្ទះໄວភិតไวផ្អើលតាមដប់តាមដាំងដឺរស់ស៊ីយ៉ាក្រណា
อืม
ឆាំងផាបក្តិចទៅនៅផ្ទះយើងវិញក្វៃវុនវានឹងគោនឹងក្របីអឺ
โอ้ต้องใส่แบบนี้เนาะ
ចាហៅភ្លឹងផ្ទះយើងវិញ
อืม
រស់ស៊ីតាមដប់តាមដាំងណោះបាទបងប្អូនណា
ทำอะไรเด็กไปแล้ววัว มาแล้ว มาแล้วเดี๋ยวรถมา เดี๋ยวรถมาเดี๋ยวก่อนรถมารถมารถมา <laughs> โอเค อ้าวกลับบ้านเรา เหนื่อยเลยหอบเลย กลับบ้านท่านผู้ชมได้ ได้พอสมควรก็ จะบอกว่ากลับบ้านขนไปก็ไปทำต่อ ไปฝานต่อ ไปฝาน ไปฝานเอาดินออกจากกลอย ไปทำความสะอาดต่อนะครับ เพราะว่ามัน อ่า มีแต่ดินก็ต้องไปทำความสะอาด
ดอกนี่เหี้ยอ่ะ
ต่อจากนั้นก็ตามขั้นตอนของยายปอดที่เคย
พอจะด ฤดูกาลเต็มนิดแล้วนี่ก็
វាក្ល
ทำเคยปฏิบัติ ก็ไปล้างน้ำเกลือ นำไปแช่น้ำทำความสะอาดอีกหลายขั้นตอนทีเดียวท่านผู้ชมกว่าจะได้
ใช่
กินกลอย
បី ងុំ
พืชธรรมชาติอย่างนี้นะครับ
បីងុំនឹងចេះ ហើយនឹង ធ្វើ ហើយ
ก็ตามติดชีวิตยายปอดไปดูแกหาได้
ធ្វើចេះ ហើយ
เยอะทีเดียวอันนี้ขุดเมื่อเช้าไปแล้วสองสองรอบไอ้รอบหนึ่ง สองถุงปุ๋ย แต่ว่า เอ่อ เอ่อรอบนี้ก็เที่ยวนี้ก็คือได้อีกสองถุงปุ๋ยก็เยอะทีเดียวท่านผู้ชมก็ใช้เวลาขุดก็ไม่ได้ไม่ได้นานนะแต่ด้วยความที่ว่า
បានឡើង លក់បានឡើង បួន ប្រាំស្លឹក តើ ដាក់ដាក់ទៅណាមកបាននោះ
อ๋อ ก็อาศัย ขุดแบบนี้ นั่นวัว อันนี้ทางก็ ลำบากถ้าหน้าฝนก็ อย่าได้มาเลยรถใหญ่มันจะลื่นนะครับ อืม อันนี้วัว เออ อันนี้ทางไปบ้านนะครับอยู่นู่น โอเคมาแล้วไปต่อกลับบ้านเรา นั่นรถใครมาน่ะ ฮะ รถใครน่ะ ฮะจะไปไหนคนแก่ทำไมอะไรเขาทำไมอ่ะโห ใครน่ะรู้จักเขาไหม ใครน่ะ มามา กลับบ้านโลกมา เฮ้ยตอนนี้ ไม่ต้องต้มไปนอนเองเดี๋ยวมือ ต้มไปนอนเองตัวบ้านลอง น้องหอยเตยน้องหอยเตยเดินน้องมือทำบ้านลง เตยน้องหอยอ่าเลี้ยว โค้งดีๆ อืม เห็นไหมผู้ชม มาแล้วมั้งนั่นข้างหลัง ลิฟต์นะ จะปอดขับมาด้านหลังแล้วนะ ตามมาแล้วข้างหลัง ชีวิตก็นี้แหละทุกคนดิ้นรนกันไปท่านผู้ชมลำบากก็ต้องรถมาข้างหน้า รถไปไหน <laughs> จะไปไหน แซงไม่ได้ ขอสั้นหน่วยสั้น เดี๋ยวพี่ก็ไปก่อน เออมา เข้าบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วท่านผู้ชม ถึงแล้ว ถึงบ้านแล้วท่านผู้ชมนะคะคราวนี้ก็ต้องเอาลง ใครให้นี่ใครสั้น แก้ก่อนท่านผู้ชมถึงบ้านแล้วเนี่ย เยอะมากเลย เนาะ เยอะเลยเนาะ แล้วเว้ยเด็กนี่อ่ะ
เว้ยลูกตรงคุยเส้น
นี่โอ้ย
โอ้ดัดชาวเงือบเด้อ ខ្ញុំ
โอเคถึงบ้านท่านผู้ชมก็
តាម ខ្ញុំមកណានទេខ្ញុំមកហឿនហាក់ង
เออแม่น
អូលស្លាមងเลยจิตอ่ะ ខ្ញុំគិត
เดี๋ยวจะข้ามีต่อค่ะอาหนูเองที่ต้องการเนี่ยสละเวียต้องการ
នេះ ជីវិតតាមការយក ទៅ ធ្វើទៅ
อาราสมนี่เอง
ទៅថតទេ
ที่ต้องการค่ะ
ទីតាមការចង់ទិញស៊ីមគៀ
อืมอืม
នេះវ៉ានេះ
แม่น
អឺ ណែក្លាប់ចណយเนาะ
อืม
เออ
โอ้ย
เฮ้ย เออเออ
อืม อืม
มา
โอ้ย
มือมา ยืดแกงบักเลยได้
เออแม่นเนาะ
ពីដើមរែកដែរនៅទៅកុំទេបងដើមរែក
อ๋อเป็นแรกโนแม่นนะ
រែកមកថ្ងៃទៅមើលខាងង
อืม โอเคท่านผู้ชมต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการยายปอดก็จะมาฝานเอาที่ดินออกแล้วก็ ฝานเป็นชิ้นๆชิ้นๆต่อจากนั้นก็ไปทำความสะอาดน้ำล้างเกลือน้ำล้างหลายๆรอบ
กว่าจะได้แต่ละขั้นละตอนท่านผู้ชมเอ้ยเหนื่อยยากแสนเข็ญเนาะ
มาหมักทำความสะอาดแล้วก็ กว่าจะได้กินนะโอเคคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้
ก็ มาขายก็ไม่ได้ว่าใช่แพงราคาก็เหมาะสมทั่วทั่วไปเนาะ
ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแล้วก็สวัสดีครับเนาะสวัสดีครับ
ราคาก็
เออน้องแม่น